ในโอกาสค่ำคืนนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขกับการมางานว่าวประเพณีและว่าวนานาชาติครั้งที่ สามสิบห้า ตลอดระยะเวลา สาม วันนะครับ คือวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ ในพรุ่งนี้นั้นก็คงจะได้ชมว่าวหลากสีสันนะครับ โดยเฉพาะการโชว์ของพี่เป็ดหรือคุณปริญญาสุขคิด ซึ่งพรุ่งนี้จะโชว์เต็มที่ถึงขนาดที่ว่าจะขึ้นไป เหาะ กับว่าวนะสมกับความเป็นซูเปอร์แมนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้ติดตามชมกัน และหลังจากนั้นถ้าหากท่านมีเวลานะครับ ก็ไปเยี่ยมชมสตูลนะครับ สตูลเราเป็นจังหวัดเดียวที่ท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขา นาเขาถ้ำน้ำตกนะครับ ทั้ง ในส่วนที่เป็นทะเลหมู่เกาะทั้งหลายนะครับ ก็พร้อมที่จะ ให้ทุกท่านได้ไปชื่นชมได้ครับ ขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยความยินดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับ
Thank you very much to, to Satun Governor Mister Detrat Simsri. He would like to thank you all uh, distinguished honorable guests to come here, especially our friends from many countries and especially who uh, are coordinator to in order to make the Satun International Kite Festival to be bigger and bigger and biggest and biggest, and now we can be the biggest event in Thailand. And uh, Satun Governor, he said that if you have more time, don't forget to travel and visit many places in Satun province. Okay ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตที่จะบรีฟให้ฟัง และลำดับต่อไปนะคะ ไหนๆก็ได้พบกับท่านพ่อเมืองแล้วนะคะ มีหนึ่งเพลงนะคะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวสตูลนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในค่ำคืนนี้กราบเรียนเชิญค่ะ ไม่ทราบ
และนี่นี่คือสตูลครับ ฟ้าสิ่งที่นี้ ห้าร้อยล้านปีสาบดึกดำบรรพ์ หมู่เกาะทะเลหาดสวรรค์ สุดอัศจรรย์สลัง มังกร เป็นป่าหน้าเขาถ้ำน้ำตก เป็นมรดกล้ำค่ามหาศาล วัฒนธรรมโดดเด่นเป็นตำนาน เราขานพระสมุทรเทวา คนไทยมาเลสืบเชื้อสายต่างค้าขายไปมาหาสู่กัน ด่านชายแดนนำเมืองวังพระจันทร์ ร่วมสร้างสรรค์ก้าวไกลในเอเชีย ทั่วโลกมาเที่ยวเพราะโด่งดัง ที่ทุ่งว่าละงู พัดดัง เกาะอาดังลีเตตะอูเตา ลอดเกาะไทยชมหินงามดำน้ำไหล พักแรมดีๆบุญหลงเทพา ทำภูผาเพชรเจ็ดโสตะคูหา ต้องทาลาทำเลสเตโกดอน ลำน้ำตกทางสายทองทาง ตองเที่ยวยาวโอยพาดัง ดาวกระจายสายใจธาราสวรรค์ ทะเลบักทะเลยุทธกลางหุบเขา ผู้ยงตงเขาโตพยาวัน มันดังเจดีย์หลังปากบา สุไงเปสโตยนาคารา ควรโดนสวนป่าท่าแพควนกา ทะเลดึกดำบรรพ์ หาดอัศจรรย์สลัก มังกร ด่างถาวรบำบัลลังก์วังพระชน สวรรค์ อาเขาทำน้ำตก มรดกแห่งอาเซียนตะเตาเมืองเก่าท่องเที่ยวได้ทั้งปี นี่คือสตูล นี่คือสตูล แห่ง ยูเนสโกจีโอพาร์ค ทั่วโลก มาเที่ยวเพราะโด่งดัง ที่ทุ่งว่าละงูพัดดัง เกาะอาดังลีเปตาอูเตา ทะเลดึกดำบรรพ์ หาดอัศจรรย์ส หลัง จากถาวรอำเมืองวังพระจันทร์สวรรค์ ขอทำน้ำตก มรดกแห่งอาเซียนกับเก่าเมืองเก่าท่องเที่ยวได้ทั้งปี นี่คือสตูล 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 นี่คือ สตูล ครับเพลงนี้คือสตูลที่ผมตั้งใจแต่งเพื่อมอบให้คนสตูลครับสนใจ เพลงนี้เข้าไปใน YouTube ครับกดเพลงนี่คือสตูลก็จะได้ฟังเพลงที่ ว่าบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วครับขอทุกท่านมีความสุขครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเดชรัตน์สิมสิริอีกครั้งหนึ่งค่ะ It's so beautiful song.